เชื่อว่าในวัยเด็กทุกๆคนต้องผ่านการเล่นตุ๊กตามาแล้ว และแต่ละคนก็จะมีตุ๊กตาตัวโปรดที่ชื่นชอบเอาไว้เป็นเพื่อนคลายเหงา ทั้งยามหลับหรือยามตื่น แต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่า ตุ๊กตาที่ดูจะไม่มีพิษภัยอย่างนี้ เป็นเพียงสิ่งของที่ไม่มีชีวิต หรือจะเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณร้าย จนกลายเป็นตุ๊กตาผีไปโดยปริยาย บางคนอาจคิดแค่ว่าตำนานเรื่องตุ๊กตาผีเป็นเรื่องหลอกเด็ก เอาไว้เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่กลัวผีเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว เรื่องพวกนี้เคยเกิดขึ้นจริงมาก่อน และวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับมัน ตำนานสยองขวัญของเหล่าตุ๊กตาที่เคยโด่งดังทั่วโลก แต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน ฝากสมาชิกใหม่กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ 1. แอนนาเบล ที่อยู่ปัจจุบันสหรัฐอเมริกา แอนนาเบล น่าจะเป็นตุ๊กตาผีสิงที่โด่งดังที่สุดในโลกณตอนนี้ แอนนาเบล เป็นตุ๊กตาที่มีหน้าตาน่ารักน่าชัง ต่างจากที่เห็นในหนังอย่างสิ้นเชิง แต่ก่อนที่จะถูกนำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของครอบครัววอร์เรน มันก็ก่อเรื่องไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้มันอาศัยอยู่กับนักศึกษาวิชาพยาบาล ชื่อว่าดอนน่า และเพื่อนร่วมห้องของเธอแองจี้ ทั้งสองได้รับตุ๊กตาตัวนี้มาจากแม่ของดอนน่า ที่ซื้อให้เป็นของขวัญ หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องประหลาดไม่เว้นวัน เริ่มตั้งแต่ย้ายที่ตั้งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทั้งที่มันถูกวางไว้บนชั้นวางของตลอด หรือบางครั้ง ผู้คนที่ได้พบเห็นตุ๊กตาตัวนี้ ต่างมีความรู้สึกที่เหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลา จนรู้สึกเสียวสันหลัง แต่เหตุการณ์ที่หนักที่สุดก็คือ วันหนึ่งเพื่อนที่มาพักในห้องของดอนน่าและแองจี้ จากนั้นเธอถูกแอนนาเบลทำร้าย โดยเกิดแผลเลือดออกที่บริเวณหน้าอก เป็นรอยนิ้วมือเล็กๆประมาณ 7 นิ้วปรากฏอยู่ ดอนน่าเลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากสามีภรรยา เอ็ดและลอเรนวอร์เรน จนได้คำตอบว่า ตุ๊กตาตัวนี้ถูกปีศาจสิงอยู่ เพื่อจะได้เข้าใกล้ผู้คน จนกระทั่งสิงร่างมนุษย์ได้ในที่สุด ทำให้วอร์เรนต้องรีบนำตุ๊กตาแอนนาเบลกลับไปปิดผนึกไว้ในตู้กระจกที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษ ตั้งไว้ในพิพิธภัณฑ์ออคัตที่เมืองมอนโรรัฐคอนเนตทิคัต โดยที่หน้าตู้ของตุ๊กตาตัวนี้มีป้ายติดว่า เตือนด้วยความหวังดี ห้ามเปิดโดยเด็ดขาด 2. โรเบิร์ต ที่อยู่ปัจจุบัน สหรัฐอเมริกา หนึ่งในตุ๊กตาที่มีอายุเก่าแก่นับร้อยปี โดยตุ๊กตาตัวนี้เป็นของขวัญที่พี่เลี้ยงของโรเบิร์ต ยูจินออโต้ ให้ไว้เมื่อปี 1904 แต่มันไม่ใช่ตุ๊กตาที่แสดงความรักความผูกพันแต่อย่างใด เชื่อกันว่าตุ๊กตาตัวดังกล่าวต้องมนต์ดำวูดู ซึ่งพี่เลี้ยงที่ไม่พอใจต่อตระกูลออโต้ต้องการที่จะแก้แค้นที่เธอถูกบังคับอย่างทารุณ จึงทำมนต์ดำใส่ในตุ๊กตาตัวนี้ และแน่นอนว่าเด็กน้อยโรเบิร์ตย่อมรู้สึกรักตุ๊กตาตัวนี้เป็นพิเศษ ถึงขั้นตั้งชื่อเดียวกันกับตนเองเลย โดยเรียกแทนตัวเองว่าจีน ส่วนตุ๊กตานั้นจะเรียกว่าโรเบิร์ต คนในครอบครัวมักได้ยินเขาพูดคุยกับตุ๊กตา และหลังจากนั้นข้าวของในบ้านเริ่มหายไปจากที่เดิม บางครั้งของเล่นและของใช้ในบ้านก็เกิดความเสียหาย ในที่สุดตุ๊กตาดังกล่าวจึงถูกนำไปเก็บไว้ในห้องใต้หลังคา หลังจากที่ยูจินเสียชีวิตในปี 1974 และตกเป็นของครอบครัวที่เข้ามาซื้อบ้านรายต่อมา ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันกับครอบครัวออโต้เคยเจอ แต่ที่หนักกว่าก็คือโรเบิร์ตนั้นพยายามที่จะฆ่าลูกสาววัย10 ขวบของเจ้าของบ้านด้วย ท้ายที่สุดมันก็ถูกย้ายไปเก็บไว้ในตู้พิพิธภัณฑ์ฟอร์ตอีสมาเทโรที่คีย์เวิร์สฟลอริดา ส่วนเรื่องราวของมันก็ถูกนำมาดัดแปลงเป็นหนังเรื่องชักกี้นั่นเอง 3. เกาะตุ๊กตาผี ที่อยู่ปัจจุบันเม็กซิโก ปกติแล้วจะเจอตุ๊กตาผีที่มาตัวเดียว ซึ่งก็มีความน่ากลัวอยู่แล้ว แต่เกาะตุ๊กตาผีมีผีตุ๊กตาทั้งเกาะ นับว่าทวีความหลอนมากกว่าเดิมไปอีก Island of the Doll หรือเรียกในภาษาสเปนว่า La Isla de las Muñecas ในประเทศเม็กซิโก ซึ่งเป็นเกาะซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานลึกลับ และตุ๊กตาหน้าตาที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ควรจะมาแขวนห้อยอยู่ตามต้นไม้ เกาะแห่งนี้มีเรื่องเล่าว่า ดอนจูเลียส ซานตานา นักพรตผู้ละทิ้งทางโลก และครอบครัวของเขาเดินทางมาอาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้ เขียนบันทึกตำนานถึงเกาะแห่งนี้ว่า ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งจมน้ำตาย เขาพยายามที่จะหาศพเด็กผู้หญิงคนนั้นกลับขึ้นมาทำพิธี แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ จนมาถึงช่วงหน้าน้ำแล้ง คลองแห่งนี้ก็แห้งสนิทไม่เหลือน้ำ ดอนจูเลียตจึงได้กลับไปหาศพของเธออีกครั้ง แต่กลับมาพบเพียงตุ๊กตาน่ากลัวหนึ่งตัวอยู่ที่ก้นบ่อ ดอนจูเลียตจึงนำตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาที่บ้าน และนำไปแขวนไว้บนต้นไม้ โดยเขามีความเชื่อว่า ตุ๊กตาตัวนี้เป็นคนคนเดียวกันกับเด็กหญิงที่จมน้ำเสียชีวิต พอตั้งแต่เขาพบตุ๊กตาตัวนี้ เขามักจะได้ยินเสียงเด็กร้อง หรือไม่ก็เสียงเด็กร้องไห้ ทั้งเรียกเขาจากในน้ำ ทั้งร้องเพลง เขากลัวมาก จึงเริ่มนำตุ๊กตาตัวอื่นมาไว้บนเกาะ โดยแขวนมันไว้ตามต้นไม้ทุกต้น และทุกซอกทุกมุมของเกาะ เพราะเชื่อว่ามันคงจะทำให้วิญญาณของหนูน้อยไม่เหงาและสงบลง 4. โอคิคุ ตุ๊กตาผมยาวเองได้ ที่อยู่ปัจจุบัน หมู่บ้านคุริซาวะ จังหวัดฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น มาทางฝั่งเอเชียกันบ้าง สำหรับประเทศญี่ปุ่น ที่มักจะมีแต่ของน่ารักน่ารัก ตุ๊กตาก็เช่นกัน ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงน่ารัก ผมยาวสลวย ชื่อว่า โอคิคุ เป็นตุ๊กตาที่อยู่ที่วัดมันเนม หมู่บ้านคุริซาวะ อำเภอโงจิ จังหวัดฮอกไกโด แต่เดิมนั้นเจ้าของตุ๊กตาชื่อว่าโอคิคุ เธอรักตุ๊กตาตัวนี้มาก หลังจากเธอล้มป่วยและเสียชีวิตลงในปีไทโซที่ 8 โดยวัย 3 ขวบ พ่อแม่ของเธอได้นำตุ๊กตาตัวนี้ไปไว้กับป้ายวิญญาณของเธอเพื่อเป็นเพื่อนเล่น แต่ก็เกิดสิ่งประหลาดขึ้น คือตุ๊กตาตัวนั้นกลับมีผมยาวออกมาเรื่อยๆ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ว่าเพราะอะไรผมของตุ๊กตาจึงยาวขึ้นเองเรื่อยๆ 5. แมนดี้ ที่อยู่ปัจจุบันแคนาดา ตุ๊กตาเด็กน้อยจากเยอรมนี มีนามว่าแมนดี้ หรือมิรันดา เป็นตุ๊กตาเก่าแก่ มีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี เจ้าของแต่ละคนที่เคยครอบครองมันล้วนมีเรื่องเล่าที่คล้ายๆกัน ทุกคนมักได้ยินเสียงเด็กร้องไห้สะอื้นในกลางดึก รวมถึงหน้าต่างในห้องก็ถูกเปิดเองเสมอ เมื่อไม่มีใครอยากได้ตุ๊กตาชวนสยองนี้อีกต่อไป มันจึงถูกบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ ควิสเนลแอนด์เดสตริกที่ประเทศแคนาดาในปี 1991 แน่นอนว่าคนที่ซวยก็คงหนีไม่พ้นเจ้าหน้าที่ในพิพิธภัณฑ์ที่มักจะถูกแมนดี้จ้องมองและกระพริบตาใส่เสมอ รวมถึงยังสามารถไปโผล่ยังห้องอื่นๆได้อีกด้วยหลอนกันไหมล่ะคะเพื่อนๆ และถ้าใครชอบเรื่องลึกลับปนเรื่องสยองอย่างนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ